คะ ภาพนิ่งเสร็จตรงช่องคนคิดอะไรอยู่ทำอะไรอีกถ่ายทอดคลิปยาว คลิปยาวถ้าจะให้ดีก็ 3 นาทีขึ้นไป แต่ถ้ารีบๆก็นาทีครึ่งนะคะค่ะยายก็จะส่งวันละ2คลิปเป็นอย่างต่ำนะหนึ่งนะคะ คือกฎ เราต้องเรียนรู้กฎชุมชนนะคะเพื่อนๆว่าคะ ภาพนิ่งเสร็จตรงช่องคนคิดอะไรอยู่ทำอะไรอีกถ่ายทอดสดค่ะค่ะ เมื่อก่อนที่ช่วงยายสะสมนาที ยายจะถ่ายทอดสดวันละ1ชั่วโมงนะคะ เป็นเวลาประมาณ1เดือนนะคะ ตอนนี้ยายสะสมเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เท่านี้แหละค่ะ ก็จะทำให้เรามีผู้ติดตามมาเรื่อยๆ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ ถึงช้าแต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เดินช้าแต่เราไม่หยุดเดินนะคะ คือยายจะมีภาระค่อนข้างเยอะนิดนึง เพราะยายเป็นแม่บ้านมีคาถา3ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ สม่ำเสมอ ก่อนที่เราจะเล่น Facebook เราก็ศึกษาก่อนว่าเราต้องส่งการบ้านอะไรบ้าง แล้วก็เลี้ยงหลานแล้วก็ปลูกต้นไม้นะคะ มีเวลาว่างเมื่อไหร่ยายก็จะมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเลยนะคะ การตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนี่ดีมากเลยนะผ่านอย่าเพิ่งใส่เพลงเลยนะคะเพื่อนๆกฎชุมชนเราไม่ใส่เพลงนะคะ แล้วก็ไม่พูดคำหยาบไม่ลงภาพโป๊เปลือยนะคะค่ะเรามีคาถา3ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ สม่ำเสมอ ก่อนที่เราจะเล่น Facebook เราก็ศึกษาก่อนว่าเราต้องส่งการบ้านอะไรบ้าง แล้วก็เลี้ยงหลานแล้วก็ปลูกต้นไม้นะคะ มีเวลาว่างเมื่อไหร่ยายก็จะมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเลยนะคะ การตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนี่ดีมากเลยนะคลิปนี้ก็บ๊ายบายเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ชมคลิปนี้จนจบ ถ้าคลิปดีมีประโยชน์อย่างไร ช่วยคอมเมนต์ กดไลค์ ช่วยแชร์ให้ยายด้วยนะคะ แล้วก็พอผ่าน stream แล้ว ยายก็จะถ่ายทอดสดวันละครึ่งชั่วโมง อาทิตย์ละ3วันนะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ ค่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีคนติดตามเรามาเองนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะมีคาถา3ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ สม่ำเสมอ ก่อนที่เราจะเล่น Facebook เราก็ศึกษาก่อนว่าเราต้องส่งการบ้านอะไรบ้างคะ ภาพนิ่งเสร็จตรงช่องคนคิดอะไรอยู่ทำอะไรอีกถ่ายทอด วิธีเพิ่มผู้ติดตามครบ10,000คนทำอย่างไร วันนี้ยายจะมาเล่าประสบการณ์ตรงของยายให้เพื่อนๆฟังนะคะ ยายปิ๋วนะคะ แล้วก็เลี้ยงหลานแล้วก็ปลูกต้นไม้นะคะ มีเวลาว่างเมื่อไหร่ยายก็จะมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเลยนะคะ การตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนี่ดีมากเลยนะสดค่ะค่ะ เมื่อก่อนที่ช่วงยายสะสมนาที ยายจะถ่ายทอดสดวันละ1ชั่วโมงนะคะ เป็นเวลาประมาณ1เดือนนะคะ ตอนนี้ยายคลิปนี้ก็บ๊ายบายเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ เดียวนะคะ เรียวหรือคลิปสั้น ประมาณ 3 วินาทีขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ ยายส่งอย่างน้อย 5 ถึง 10 เลยอยากแบ่งปัน เผื่อมีประโยชน์กับครีเอเตอร์ใหม่ๆ เพราะกฎเกณฑ์ที่จะผ่าน stream ได้ เราต้องมีเพื่อน 5,000 คนใช่ไหมคะ ยายคุณผู้สนับสนุนยายมาตลอดเลยนะคะค่ะ คลิปยาว คลิปยาวถ้าจะให้ดีก็ 3 นาทีขึ้นไป แต่ถ้ารีบๆก็นาทีครึ่งนะคะค่ะ ยายก็จะส่งวันละ2คลิปเป็นอย่างต่ำนะไม่มีคนตามมานะคะ แล้วก็คติที่สำคัญของยายที่จะโพสต์ประจำเลย ถึงเดินช้าเราก็ไม่หยุดเดินนะคะ เพราะว่าสดค่ะค่ะ เมื่อก่อนที่ช่วงยายสะสมนาที ยายจะถ่ายทอดสดวันละ1ชั่วโมงนะคะ เป็นเวลาประมาณ1เดือนนะคะ ตอนนี้ยายยาว คลิปยาวถ้าจะให้ดีก็3นาทีขึ้นไป แต่ถ้ารีบๆก็นาทีครึ่งนะคะค่ะ ยายก็จะส่งวันละ2คลิปเป็นอย่างต่ำนะคะเพื่อนๆค่ะมีแล้วก็จะมีเพื่อนตามเรามานะคะค่ะ อย่าลืมตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ ตรงขยันนะคะค่ะ แล้วอีกข้อคลิปนี้ก็บ๊ายบายเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ เราต้องส่งการบ้านอย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆ การบ้านแรกคือเรียนเรามีข้อจำกัดในตัวเรามาก เราอาจจะไม่ปังจะไม่ดังเหมือนเพื่อนๆ แต่ทำทุกๆวันค่ะ แล้วก็จะมี เหรียญใสอยู่ส่งภาพนิ่งนะคะ ภาพนิ่งก็วันละอย่างน้อยก็4ภาพนะคะค่ะ ภาพนิ่งเสร็จทำอะไร ส่งคลิปไม่มีคนตามมานะคะ แล้วก็คติที่สำคัญของยายที่จะโพสต์ประจำเลย ถึงเดินช้าเราก็ไม่หยุดเดินนะคะ เพราะว่าเรามีข้อจำกัดในตัวเรามาก เราอาจจะไม่ปังจะไม่ดังเหมือนเพื่อนๆ แต่ทำทุกๆวันค่ะ แล้วก็จะมี เหรียญแล้วก็ไม่พูดคำรุนแรงนะคะค่ะ ยายทำคาถา3ข้อนี้แหละค่ะ เดี๋ยวยายทบทวนคาถายายให้ฟังนะคะ 1ผ่าน stream แล้ว ยายก็จะถ่ายทอดสดวันละครึ่งชั่วโมง อาทิตย์ละ3วันนะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วนะคะ ภาพนิ่งเสร็จตรงช่องคนคิดอะไรอยู่ทำอะไรอีก ถ่ายทอดสก็ไม่พูดคำรุนแรงนะคะ ค่ะ ยายทำคาถา3ข้อนี้แหละค่ะ เดี๋ยวยายทบทวนคาถายายให้ฟังนะคะ 1เขาไม่ให้เราทำอะไร เมื่อก่อนนั้นนะคะ เวลาลงคลิปเรียวเมื่อไหร่ยายใส่เพลงตลอดเลยค่ะ ยายจะบอกครีเอเตอร์ใหม่ๆว่า ถ้าเรายังไม่ปลดค่ะ ค่ะ เมื่อก่อนที่ช่วงยายสะสมนาที ยายจะถ่ายทอดสดวันละ1ชั่วโมงนะคะ เป็นเวลาประมาณ1เดือนนะคะ ตอนนี้ยายเล่น Facebook มาประมาณปีกว่าค่ะ ยายเริ่มเล่นตอนสิงหาปีที่แล้ว และยายมีผู้ติดตามครบ10,000คนเมื่อวานค่ะ ดีใจมากแล้วก็ไม่พูดคำรุนแรงนะคะ ค่ะ ยายทำคาถา3ข้อนี้แหละค่ะ เดี๋ยวยายทบทวนคาถายายให้ฟังนะคะ 1คลิปต่อวันเลยนะคะ เมื่อก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ผ่านเรียวนะคะ ตอนนี้ยายก็ผ่านเรียวไปแล้วนะคะ ค่ะ 2คือตรงช่องคุณคิดอะไรก็ ตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่นะคะ เราส่งภาพนิ่งนะคะ ถ่ายทอดสดแล้วก็คลิปยาวนะคะ อันที่แล้วก็ไม่พูดคำรุนแรงนะคะ ค่ะ ยายทำคาถา3ข้อนี้แหละค่ะ เดี๋ยวยายทบทวนคาถายายให้ฟังนะคะ 1ค่ะเพื่อนๆค่ะ มีแล้วก็จะมีเพื่อนตามเรามานะคะ ค่ะ อย่าลืมตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ ตรงขยันนะคะ ค่ะ แล้วอีกข้อเล่น Facebook มาประมาณปีกว่าค่ะ ยายเริ่มเล่นตอนสิงหาปีที่แล้ว และยายมีผู้ติดตามครบ10,000คนเมื่อวานค่ะ ดีใจมากล้าน แล้วก็เลี้ยงหลานแล้วก็ปลูกต้นไม้นะคะ มีเวลาว่างเมื่อไหร่ ยายก็จะมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเลยนะคะ การตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนี่ดีมากเลยนะ เล่น Facebook มาประมาณปีกว่าค่ะ ยายเริ่มเล่นตอนสิงหาปีที่แล้ว และยายมีผู้ติดตามครบ10,000คนเมื่อวานค่ะ ดีใจมากสะสมเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เท่านี้แหละค่ะ ก็จะทำให้เรามีผู้ติดตามมาเรื่อยๆ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ เขาไม่ให้เราทำอะไร เมื่อก่อนนั้นนะคะ เวลาลงคลิปเรียวเมื่อไหร่ยายใส่เพลงตลอดเลยค่ะ ยายจะบอกครีเอเตอร์ใหม่ๆว่า ถ้าเรายังไม่เรียวนะคะ เรียวหรือคลิปสั้น ประมาณ3วินาทีขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ ยายส่งอย่างน้อย 5 ถึง 10 สม่ำเสมอ 2 ขยัน 3 คือกฎชุมชนนะคะเพื่อนๆ ทำแบบนี้นะคะ ต่อเนื่องเลยค่ะยาว คลิปยาวถ้าจะให้ดีก็3นาทีขึ้นไป แต่ถ้ารีบๆก็นาทีครึ่งนะคะ ค่ะ ยายก็จะส่งวันละ2คลิปเป็นอย่างต่ำนะก็ ตรงช่องคนคิดอะไรอยู่นะคะ เราส่งภาพนิ่งนะคะ ถ่ายทอดสดแล้วก็คลิปยาวนะคะ อันที่สะสมเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เท่านี้แหละค่ะ ก็จะทำให้เรามีผู้ติดตามมาเรื่อยๆ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ไม่มีคนตามมานะคะ แล้วก็คติที่สำคัญของยายที่จะโพสต์ประจำเลย ถึงเดินช้าเราก็ไม่หยุดเดินนะคะ เพราะว่าคุณผู้สนับสนุนยายมาตลอดเลยนะคะ ค่ะ ก็ ตรงช่องคนคิดอะไรอยู่นะคะ เราส่งภาพนิ่งนะคะ ถ่ายทอดสดแล้วก็คลิปยาวนะคะ อันที่สะสมเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เท่านี้แหละค่ะ ก็จะทำให้เรามีผู้ติดตามมาเรื่อยๆ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่คลิปนี้ก็บ๊ายบายเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ นะคะ ภาพนิ่งเสร็จตรงช่องคนคิดอะไรอยู่ทำอะไรอีกถ่ายทอดสดคุณผู้สนับสนุนยายมาตลอดเลยนะคะค่ะสดค่ะค่ะ เมื่อก่อนที่ช่วงยายสะสมนาที ยายจะถ่ายทอดสดวันละ1 ชั่วโมงนะคะ เป็นเวลาประมาณ1 เดือนนะคะ ตอนนี้ยายก็ไม่พูดคำรุนแรงนะคะค่ะยาย